เอ้ยเรียบร้อย อันนั้นนั่นไปเร็ว สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับยินดีต้อนรับช่องเบญจลักษ์ฮันเตอร์คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ วันนี้พาเบิงวิธีหากบแบบ พื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับ หาอะไรเอาในฟังสานี่พี่น้อง นี่แหละครับผม <laughs> ให้มันโดดให้มันโดด ผู้หนึ่งไล่ผู้หนึ่งตรงข้างล่างครับ
ว่า
วิธีหากบ ในสาครับ
สากะสาบ่มีกบ
<laughs> มีกบอยู่ดอก เห็นอยู่ไหม มันขึ้นไปสูงสูงหุ่นวะ
พวกข้าครับผม
บ่นะ
แล้วบ่พวกข้าจักเทื่อ
มันไล่บ่ออกว่าลุงตู่ พุ่นละอยู่ฟังพุ่นล่ะ มายามคืนเห็นมันอยู่ฟังพุ่นครับ หมองเป็ดอยู่พุ่น
ว่าทำนี่ก็พออยู่แห้งหกแห้งเด้
เอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ครับผม
อะไรบ่ทันเว้ย
พลาดไปแล้วหนึ่ง โอ้พลาดไปแล้วหนึ่งกบครับ
ไปใครจะได้คนอยู่หม่องหนึงมันออกหม่องหนึง
<laughs> หมานโบหมานกับหลุดมึงด้วยพี่น้อง <laughs> โดดไปแล้วหนึ่งครับ เรียบร้อย
มันแค่อยู่สั่นขันหมองมันมี เออที่ มันอยู่ช่วงที่ แล้วเหได้มาตื้อเอานี่
<laughs> บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้อง ยากว่านเขา ว่านเขา
แล้วมันออกก่อนด้วยเนาะมันยังสิเห็น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่ค่อยมีฝนตกคือตั้งอื่นเขาพี่น้องบ่มีเอื้องให้จับ แห้งของของ
แต่มันถ้าออกมองไรยังไข่สิ บ่ผ้า
พลาดไปหนึ่งแล้วครับแต่ว่ากบอยู่นี่มีหลายตัวอยู่ครับมายังคืนเห็นหลายอยู่ คอยไล่ไปยังสี่แหละครับผู้ตรงแต่ตรงเอามองหันมันโดดก่อนครับมันเลยบ่ได้ อันนั้นนั่นไปเร็วได้ปะ เอาละโอ้ยตัวที่สอง
ซื่ออยู่
ด่างสายสายมันบ่เค็งนี่นะ
โอ
เออ
้ตัวมันไงหนึ่ง
สายมันบ่เค็งกับตรงที่ยังคายมันก็ตรงพี่น่ะต้องกระเบิ่งตีน่ะ
โอ้โห้
โอ ย
ผิดผีแล้วนี่
โอ้ย
<laughs> เมื่อยเลยแนวนี้
เบิดอารมณ์แล้วกูบัดนี้กูใหญ่ไปต้นพี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่ ยังเหลืออีกสามตัวฟังพุ่นไป กบมีหาตัวแล้วอยู่นี่
โอ้ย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 เบิดอารมณ์แล้วบัดนี้
<laughs> โดดซื้อหนาแท้ๆยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออตรงซื้อถ้าทำ ตรงกับตรงซื้ออยู่ ดังเขาเฮ็ดเฮ็ดที่มันบ่เค็ง โอ้ยมันอยู่แต่ใกล้น้ำนะเฮ้ยนี่มันอยู่แต่ขอบพังจังซี่ ถ้านั้นยางเอาซื่อๆก็ได้ดอก
เอาจะมีออก ออกมาอีกบ่
โอ้สันได้เอามาจากสี่ของมาสิ คือ โอ้ยด่างมันบ่อัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจะมีอีกอยู่
สายมันบ่เก่ง
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
หาในสาหาด้วยตูโต
บ่พอแล้วพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้
นี่เนาะ
ศูนย์แต้มนะครับ <laughs> หากินบ่หมานะพี่น้อง ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมไปก่อนสวัสดีครับผม
บ่ได้กินบ่ได้